อ่ะผมขอพูดนิดนึงนะครับ ก็คือสินค้าชิ้นนี้นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยซ้ำนะ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ
ช่วยกันกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน Subscriber ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง The Poom นะครับ ก็วันนี้นะครับที่ผมมาเปิดคลิปก็คืออ่าผมจะมารีวิวสิ่งที่ผมใช้ในการถ่ายคลิปนะครับ จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับอ่าก็เป็นไฟตัวนี้นะครับ ก็ผมมาไว้อ่าเปิดนะครับ ตอนที่ถ่ายคลิปในบ้านนะครับ ไฟตัวนี้นะครับก็มีราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าผมซื้อมาจากไหนนะครับ แต่ว่าของทั้งหมดที่ผมซื้อมานี้ส่วนมากนะครับจะมาจาก Shopee นะครับ ไฟอันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ มันสว่างขนาดไหนนะครับ ก็รอดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้ดูตรงนี้นะครับนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ เมื่อกี้ก็คือว่า ไฟอันนี้นะครับ สามารถปรับได้สามระดับนะครับ กดตรงที่เดียวนะครับ ก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามนะครับอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ผมต้องนั่งลงครับเพราะว่าไม่มีใครถือกล้องให้อ่ะ ดูนะครับ อ่า ระดับหนึ่งก็กดหนึ่งครั้งนะครับ ดูนะครับ ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม อ่ะดูตรงนี้อาจจะไม่เห็นแต่ผมเข้าไปในบ้านให้ดูนะ มันจะได้มืดๆอ่า ก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะ อ่า ก็จะมืดมากเลยนะ ดูนะครับ ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม โอเคนะครับ ไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับไฟตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เป็นโคมไฟนะครับ ก็สว่างสว่างมากอยู่นะครับ คุ้มราคาอยู่นะครับ ผมคิดว่านะ ปุ่มนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะไม่ไม่เป็นปุ่มแบบให้กดแบบอันนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มแบบสัมผัสนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับอันแรกนะครับ ก็ผ่านไปนะครับอ่ะตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ เดี๋ยวมันว่างเกินไปนะครับ โอเค ก็ไปชิ้นที่สองได้นะครับ อ่ะชิ้นที่สองครับก็คือไม้เซลฟี่นะครับ อ่ะอันนี้นะครับ ก็ไม้เซลฟี่นี้นะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ซื้อตามห้างนะครับ แต่ว่าจากอินเทอร์เน็ตผมก็ เห็น ไม้เซลฟี่ที่มันคล้ายๆกันนะครับ ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ทุกอันนะครับ สินค้าทุกอันที่ผมนำมารีวิวนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทุกอันนะครับ ไม้เซลฟี่ตัวนี้นะครับ ก็สามารถยืดได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สามารถยืดได้ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถพับได้นะครับ หดได้แบบนี้ด้วย แล้วก็พับเก็บได้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานสะดวกนะครับ อ่าแล้วก็จะมีอ่าปลั๊กตรงนี้นะครับ ไว้เสียบกับมือถือนะครับ สามารถถ่ายเซลฟี่ได้นะ ก็แต่ว่าถ้าจะถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ถ้าเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเค ก็สินค้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับ ให้กดสามารถถ่ายรูปได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ เป็นยางนุ่มๆนะครับ ไม่ทำให้โทรศัพท์ของเรามีรอยนะครับ ก็จะเป็นยางนะครับ ตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็คือแกะออกมาจากตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นยางนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นยางนุ่มๆนะครับ ก็ถนอมโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้โทรศัพท์ไม่เกิดการเสียหายนะ ก็ตัวนี้เป็นการถนอมโทรศัพท์นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอใส่กลับเข้าไปนะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ไปรอดูกันนะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ โอเค ก็สำหรับไม้เซลฟี่อันนี้ก็ผ่านไปนะครับ อ่ะนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นขาตั้งกล้องที่สามารถบิดได้นะครับ บิดขาได้นะ แบบนี้นะครับ สามารถงอได้แบบนี้นะ อ่า บิดได้นะครับ ตามที่เราชอบนะ สมมติว่าเราจะแพนกล้องขึ้นนะ ก็ทำให้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าต้องต้องทำให้มันสมดุลนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือจะมันก็สามารถอ่าปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถบิดได้นะครับ ขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ ผมใช้สำหรับการถ่ายนอกบ้านนะครับ ก็ผมไม่มีตากล้องครับ ไม่มีคนถือกล้องให้ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ไปเกี่ยวไว้กับต้นไม้นะครับ เกี่ยวไว้กับไม้นะครับ เกี่ยวมันก็จะสามารถเกี่ยวได้นะครับ ตัวนี้เป็นขาตั้งกล้องที่ดีนะครับ ค่อนข้างดีนะ ก็สามารถเกี่ยวได้นะครับ เกี่ยวกับต้นไม้ได้นะเอาเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะครับ ผมจะลองเกี่ยวกับท่อ พี ซี อันนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต้องดูด้วยนะครับว่ามันมีอ่าที่งอตรงนี้ลงไปแบบนี้ไหมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราเกี่ยวมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตรงค่อนข้างตรงนะครับ ก็ปรับเอานะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ก็เอาตั้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็อ่าถ่ายนะครับ หันกล้องมาด้านเรานะ ถ่ายนะครับ โอเค ก็สำหรับอันนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็สามารถบิดได้ตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้นะ ราคาก็ถูกมากนะครับ ผมไปดูนะครับใน Shopee นะครับ ผมก็สั่งซื้อมานะครับ ก็อ่าถูกมากเลยนะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ กล้องขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ อ่าโอเค ไปชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อ่า ชิ้นนี้ก็คือไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะ ก็เป็นไมค์ตัวนี้นะครับ ผมตอนนี้ผมก็ ต่อกับโทรศัพท์อยู่นะครับ ก็ต่อไม่ได้ ไมค์ตัวนี้นะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ ก็ ถ้าจะเป็นเสียงดีๆนะครับ จริงๆก็จะเป็น อ่าเป็นพันนะครับ ก็ ถ้าจะเป็นเสียงดีๆจริงๆ แต่ว่าตัวนี้นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ราคาถูกมากๆเลยนะ ก็ผมจำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวผม บอก นิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครจะซื้อไมค์นะครับ ถ้าซื้อไมค์อย่างเดียวนะครับ ก็ ใช้ไม่ได้นะ ต้องซื้อตัวแปลงด้วยนะครับ ตัวแปลงไมค์นะครับ ตัวแปลงไมค์เป็นยังไง เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็ตัวแปลงไมค์นะครับ จะช่วยให้ไมค์สามารถพูดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์พูดอยู่นะครับ ก็ เป็นไมค์สายประมาณ อ่า หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ความยาวนะครับ ก็เป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะครับ สามารถหนีบปกเสื้อได้นะ ก็ สินค้าตัวนี้ก็ถูกมากๆเลยนะครับ ก็อาจจะไม่เสียงดีมากนะ แต่ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เพราะว่าไมค์ที่ดีๆนะครับ ก็ แพงนะครับ ผมก็ไม่มีตังค์ซื้อนะ ผมก็เลยหาไมค์ที่ถูกๆมาใช้ก่อนนะครับ ถ้ามีตังค์ผมค่อยจะซื้ออ่าไมค์ที่มีเสียงดีๆนะครับ โอเค ก็สินค้าชิ้นนี้ก็ อ่ะผมขอพูดนิดนึงนะครับ ก็คือสินค้าชิ้นนี้นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยซ้ำนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็ตัวแปลงกับไมค์เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตัวแปลงไมค์นะ โอเค เดี๋ยวผมขอติดเข้าไป เสื้อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ก็สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นขาตั้งกล้องที่ผมตั้งกล้องตรงนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนมาให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือขาตั้งกล้องนะครับ ผมเปลี่ยนมาเมื่อกี้นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนจากอันนี้นะครับ ไปเป็นอันอันที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับ อันสีน้ำเงินนะ ก็ อันนี้นะครับ ผมไม่ได้สั่งมาจาก Shopee นะครับ ผมประมูลมาจาก chilindo นะครับ chilindo ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค ก็ผมประมูลมาจาก chilindo นะครับ อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องสั้นนะ อ่า ก็สามารถหมุนตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่หมุนนะ เพราะว่าผมล็อกไว้ตอนนี้นะ ผมล็อกไว้เดี๋ยวผมอ่าไม่หมุน เพราะว่าถ้าหมุนมันจะเสียรูปนะครับ เพราะว่าผมต้องการแบบนี้นะ โอเค สินค้าอันนี้นะครับ ผมประมูลได้ถูกมากนะครับ ก็คือ ยี่สิบบาทนะ ฟังไม่ผิดนะครับ ก็คือ ยี่สิบบาทที่ผมประมูลได้นะครับ สินค้าอันนี้ ก็สามารถกางได้แล้วก็หุบได้นะแบบนี้เก็บได้แบบนี้นะครับ ก็ผมประมูลได้ในราคายี่สิบบาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับก็ลองไปหาในchilindoนะครับก็จะอาจจะเห็นนะครับสินค้าตัวนี้นะผมไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือไม่นะครับถ้าผมหาเจอแล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะสินค้าตัวนี้ผมก็ไปประมูลได้มาในราคายี่สิบบาทนะครับอันนี้นะ โอเค อ่ะนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้าทั้งหมดห้าชิ้นหกชิ้นนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับกดแชร์นะครับแชร์ออกไปนะแล้วก็กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ